เมื่อวาน ดีใจมากๆที่ คนไทยได้รับการปล่อยตัว จากกลุ่มฮามาสรวมทั้งหมด สิบสอง สิบ คน นะครับจากที่รัฐบาล โดยกระทรวงการต่างประเทศประกาศเมื่อวาน สิบสอง คน แม้ว่าจะเป็น สิบ คนนะครับแต่ก็เป็นความหวัง ที่เราก็อยากจะให้ ทั้งหมด ยี่สิบสาม คนนั้นกลับมา สู่มาตุภูมิสู่ครอบครัวให้ได้ แล้วเราก็ยังคิดว่า ความยากลำบากนี้จะผ่านไปได้ด้วยดี ดังนั้นชีวิตของคนเรานั้นใครที่ไม่เคย พบประสบกับความยากลำบากบ้าง ก็คงไม่มี ใครบ้างล่ะ ที่ไม่เคยประสบปัญหา แล้วก็พบเจอกับความทุกข์ ความโศก ความเศร้า ผู้ที่มีรอยยิ้ม นั้นไม่ได้หมายความว่าชีวิตเป็นไปด้วยความราบรื่น สวยงาม หรือสงบสุข ชีวิตทุกชีวิต นั้นก็เกิดมาด้วยความทุกข์ เกิดมาก็ร้องอูแวอูแว เมื่อหลุดพ้นจากท้องแม่ และอยู่รอด เป็นทารก ก็ร้องมาตั้งแต่กำเนิด ทุกชีวิต จึงต้องเข้าใจว่า ความมืดมิดนั้นไม่สามารถขับไล่ ความมืดมิดออกไปได้ ชีวิตทุกคน ก็เช่นเดียวกัน มีเพียงแสงสว่างเท่านั้น ที่จะขับไล่ความมืดมิด ออกไป ความเกลียดชัง การทำสงครามเข็นฆ่ากัน ไม่สามารถขับไล่ความเกลียดชัง ที่มีอยู่ในจิตวิญญาณในร่างกายในหัวใจของทุกๆคนได้ มีเพียง ความรักเท่านั้น ความรักเท่านั้น ที่ทำให้ความเกลียด เจือจางหายไปได้ ความรักเท่านั้น ที่จะทำให้ สังคมอยู่ได้อย่างสันติสุขและสันติภาพ เช่นเดียวกัน ความเศร้า ไม่เคยที่จะเอาชนะ ความทุกข์ความโศก ได้เลย มีแต่รอยยิ้ม และการมองโลกในแง่ดีเท่านั้น ซึ่งการมองโลกในแง่ดีมองโลกในความเป็นจริง มองโลก ที่เป็นธรรม มองทุกคนเป็นมนุษย์ เฉกเช่นเดียวกัน นี่แหละจะทำให้โลกของเราน่าอยู่ มีสันติ มีความสงบสุข มีชีวิต มีสังคม มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ยังไงก็แล้วแต่ ก็ขอความขอแสดงความยินดีกับครอบครัวทั้งสิบคน นะครับ ที่ได้ ลูกชายลูกสาว กลับไป สู่อ้อมกอดอันอบอุ่น เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า เมื่อวานนี้คนไทยที่รับการปล่อยตัว นะครับ และยืนยันว่ามีกลุ่มคนไทยที่ได้รับการปล่อยตัว รวมทั้งหมด สิบคน ไม่ใช่ สิบสอง คน ตามรายงานข่าวในช่วงแรกๆ ก็ขอประกาศให้ครอบครัวทุกคนนะครับ ดีใจไปด้วยกัน แล้วอีก สิบสาม คนจะตามมาในเร็ววันนี้แน่นอน รายชื่อ สิบ คนเมื่อวานนะครับ คนที่หนึ่ง นางสาวณัฐาวรีบุญกัน คนที่สอง นายสันติบุญพร้อม คนที่สาม นายบุญถม พันข้อง คนที่สี่ นายมงคล ผจวบบุญ คนที่ห้า นายวิทูลภูมี คนที่หก นายวิชัย การันดี คนที่เจ็ด นายบัญชา กองมณี คนที่แปด นายบุตรดี แสงบุญ คนที่เก้า นายอุทัย ทุ่มศรี และคนที่สิบของเมื่อวานนี้ นะครับ ก็คือนายอุทัยแสงนวล มันได้ใจมากๆ และภูมิใจ ถ้าไม่เป็นครอบครัวเขา ไม่รู้สึกหรอกว่าการรอคอยที่ยาวนาน การรอคอยการกลับมาอย่างปลอดภัยของลูกของหลานของสามีของพ่อ ของคนที่เป็นที่รักนั้นจะรู้รู้สึกอย่างไร ความดีใจนี้ ทุกคนมีให้ได้ แต่ที่ดีใจที่สุดก็คือครอบครัวของพวกเขานั่นเอง ก็ขอให้จงจำไว้อย่างหนึ่งว่า ไม่มีอะไรคงอยู่ กับพวกเราตลอดไป แม้กระทั่งความทุกข์ที่เข้ามา แต่เดี๋ยวมันก็จะจากไป ดังนั้นเนี่ย ผู้ที่ จะ ขจัดความทุกข์ออกไปได้ต้องกล้ายิ้มให้กับปัญหาที่เกิดขึ้น ให้ความทุกข์ หมดไปผู้ที่มีความสุขคือผู้ที่หัวเราะ ได้ท่ามกลางปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ไม่ว่าความทุกข์จะเกิดขึ้น มากน้อยขนาดไหน แต่ผู้ที่มีความสุขก็คือผู้ที่หัวเราะ ยิ้ม ต่อสู้มองโลกในแง่ดี กับปัญหาอุปสรรค แล้วก็ฟันฝ่าปัญหานั้น ด้วยปัญญา ไปได้ อย่างตลอดรอดฝั่ง ชีวิตทุกคนมีปัญหาหมดแล้วครับ ไม่ว่ายากดีมีจน แต่ชีวิตของพวกเรานั้น สามารถเริ่มใหม่ได้เสมอ ถ้าเราไม่คิดที่จะยอมแพ้ ต่ออุปสรรคปัญหาใดๆ ชีวิตที่ผ่านมา นั่นคือครู ที่สำคัญ ที่ทำให้เราจดจำได้ว่า ชีวิตที่เหลืออยู่นั้น คือโอกาสที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม ขอให้ ทุกคน ที่ได้รับการปล่อยตัวในวันนี้ กลับไป ยังมาตุภูมิกลับไป ยังสิ่งที่เรา รัก สร้างความสุข บทบทความทุกข์ ให้ผ่านไปด้วยกัน และขอเป็นพลังและกำลังใจ ให้กับครอบครัว ที่ยังมีความหวัง ที่ยังรอคนที่เขารัก อีกสิบสามชีวิต ที่ยังอยู่ใน ปาเลสไตน์ แม้ว่าการควบคุม ตัวประกันนั้นจะไม่ได้อยู่ที่กลุ่มฮามาสอย่างเดียวอย่างที่ทางการได้ประกาศไว้เมื่อวานนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ความหวังนี้ ก็ยังอยากจะให้ทั้งสองร้อยสี่สิบ ชีวิตที่ถูกจับกุมไป ได้รับความปลอดภัยมากที่สุด ได้รับสวัสดิภาพ คืนอิสรภาพให้เร็วที่สุด เพื่อครอบครัวเป็นที่รักของเขา เพื่อคนที่เขารออยู่ กลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอน กลับไปสู่มาตุภูมิ ด้วยความสันติภาพ และสันติสุข ที่มีแด่ทุกคน ขอบคุณครับ